กล่าวสวัสดีครับทุกท่านอยู่ช่องไม่มีสาระอยู่กับ ID ของปล่อยผมไว้อยู่แต้ม 3,599 นะครับวันนี้ก็จะมาพาน้องคนนี้ไป 4,000 กันเลยนะครับผมมาดูกันเลยว่าช่องไม่มีสาระจะทำได้หรือเปล่านะครับมีชุดมีหัวขาวมีชุดอยู่ 474 ชุดโอ้โหมีชุดซีซั่นเก่าด้วยซีซั่น4ผมบอกเลยนะผมใส่ชุดซีซั่น4แล้วผมบอกเลยว่าโอ้โหผมบอกเลย ID นี้ก็คือเล่นมาอย่างยาวนานอะกางเกงมี215ชุด ปืนอัพอย่างเยอะเลยเอาว่าในกระเป๋านะครับผมก็ ID นี้ก็จะเป็นไฮไลท์ก็ขึ้น4ดาวแล้วก็ไฮไลท์ลงห้องซ้อมนะครับมาดูกันนะช่องมีสาระจะยิงยังไงนะครับผมก็จะมีซองปลาดุกเวล7นะ MP40 เวล7 AK เวล7นะครับผมปืนสกาไททันเอาเรื่องโอ้ คุณผู้ชมมันเป็นสกาที่ผมอยากได้มาโดยตลอดในตอนที่ผมเล่น Free Fire ครั้งแรกนะ XM 8,200,000 นะครับประมาณนี้เลยของประมาณนี้เลย SMG ประมาณนี้เลย ลูกซอง เฮ้ยนี่มันซองส้มนี่โอ้โห ซองปลาดุกหลบไปซองส้มจะเดิน โอ้บอกเลยนะอย่างสุดไอดีเนี่ย มีซองส้มครับผมรอซองแรปเปอร์นะครับผมของประมาณนี้เลยสไน ประมาณนี้ปืนสั้น หมัดอะไรประมาณนี้ของประมาณนี้เลยนะครับน้องผู้ชม มาดูไฮไลท์ช่องไม่มีสาระไปกันเลยนะครับผม
สำหรับใครที่สนใจอยากซื้อขายรหัส ID Free Fire และ ROV นี่เลยเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปซื้อขาย ID น้องต้องการใช้เงิน หรือต้องการหารหัสสวยๆ เข้ามาที่เพจเราได้เลยซุปเปอร์ไก่ช็อปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
เอาเหลืองเปล่าเลยตายหนึ่ง สวัสดีครับขอตายหนึ่ง สวยมาดิ เฮ้ยลงมาคู่ สวัสดีครับหัวแตกอุ้ยจอสะบัด อันนั้นน่ะ บอส สวัสดีครับ ไอ้หัวแตก หมดเฮ้ยล้มเฉยตายหนึ่งมีตัวมา ตายหนึ่ง มาดิหัวตายหนึ่ง เนี่ย แตกสอง มีตัวนะ โอ้โหแดงแปด มาดูตายหนึ่งนะครับมันตายในบวก62สวัสดีครับตายหนึ่งนะครับผม สวยหัวแตก มาดิไอ้หัวแตกไม่ตาย เจอจรวดพิฆาตผมหน่อยสวย ตายหนึ่ง ตายบวก30ไปก็ต่อนะแดงแปดอุ้ยหัวแตก ตายหนึ่ง สวัสดีครับ ตายหนึ่ง ไอ้ไม่โดนหัว โอ้โหแดงแปดสวัสดีครับหัวแตกหนึ่งหัวแตกสองให้ เอาเรื่องหัวแตกสองหัวโอ้แต่ชื่อแต่ละคนนะ สวัสดีครับ ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง สวัสดีครับโอ้โหแดงอุ้ยไววะ เดินไปนิดนึง โอ้โหเกือบแดงแปด หัวตายหนึ่ง อันนั้นอะ หัวแตกครับผม บอล ไอ้เอ้ยแดงแป๊ดไม่ตายสวย มาดิตายหนึ่ง เหลือง โอ้โหแดงแป๊ดว่ะ สวัสดีครับ หัวแตกหลังแตกเลยอ่ะ โอ้โหแดงแป๊ด หัวตายหนึ่ง ไปกันต่อนะมาดิ แตกอีกหนึ่ง19คิวบวก54ไปกันต่อนะครับผม หัวตายหนึ่งไปมาดิ โอ้ยหัวแตกอีโดน หมด เอาเรื่อง
ข้างในเต็มเลยเซฟ
หัวตายหนึ่ง
เอ้าโดนพี่
ไอ้เอ้ยไม่โดนหัว มาดิ
พี่ตัวเดียวพี่
หัวตายหนึ่ง สวัสดีครับ ตายหนึ่ง
ผมแล้วตัวหนึ่งฝั่งซ้ายนะพี่
ตายหนึ่ง ตายนี้ชนะบอกอันนี้ห้องซ้อมนะ ไอ้ไม่โดนหัว หัวตายหนึ่ง
ถอยไปอีกฝั่งนะ
มาดิ หัวตายหนึ่ง
มันเห็นผมมาดิ
ปาเลยไป
ต้องออกแล้วพี่ตัวเดียวพี่ตัวให้พี่
โดน แตก หัวแตก แดงแปด โอ้โหล้มคู่ ตายหนึ่ง โอ้โหแดงแปดครับผมมาดิ ตายหนึ่ง สวย ยิงไปเฮ้ยหลังเข้า นิดนึง ยิงขาเลยตายหนึ่ง มาดิ มาดิหัวแตก แต่นี้บวก74ไปกันต่อนะครับผม หัวแตกหนึ่งอันนี้ห้องซ้อมนะ หัวแตกหมด ตายหนึ่งอู้เกือบแดงแป๊ดอะ ตายหนึ่ง โอ้ยสวัสดีครับนางขี้ตายหนึ่ง ยิงไปยิงไปตาย เจอจะจรวดพิฆาตตายหนึ่ง สวัสดีครับโอ้ยยืนซื้อของ ตายหนึ่ง ตายในวงสี่ไปกันต่อนะมาดิ ตายหนึ่ง สองส้มหัวแตก หัวตายหนึ่งมีไหมมาดิหัวแตกเลยไม่ตาย ดันเลยนะดันเลยนะมาดิดันดูตายหนึ่ง หัวแตกรีเฟก ตายหนึ่ง สวย มีไหมอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับแดงแปด สวย มาดิ โอ้แดง ตายบวก36ไปกันต่อ หัวตายหนึ่ง มีไหม ไอ้โดนหัว เอ้ยมันจะเอาเคียวฟันผม หัวตายหนึ่ง โอ้โหแดงแปด หัวตายห หนึ่ง สวัสดีครับ ตายหนึ่งมีไหม หัวตายหนึ่ง หัวแตก
พบศัตรูแล้ว
สวัสดีครับ หัวตายหนึ่ง มีตัวนะโดนแล้วหัวแตกครับผม หัวตายหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง อดี โอ้แดงแปด ไปบอก50ไปกันต่อนะครับผม มาดิมาดิมาดิมอนโคโน่ตายหนึ่ง นั่นมา หัวแตก
ไม่น่าไอ้
เอ้ยแดงแปดไม่ตายหาแดงแปดไม่ตายฮะ ตายหนึ่ง สวยอุ้ยไอ้วอหมด สวัสดีครับ ตายหนึ่ง สวย สวัสดีครับ ตายหนึ่งโอ้โหคิวฟรีคิวฟรีโอ้โหแหลมเลยแบบเนี้ยแหลมเลยแหลมเลย3คิวรวด3คิวรวดแหลมเลยสวย พอตายหนึ่ง ตอนนี้บวก25ไปกันต่อนะ เอ้ยเจอสกาไททันผมหน่อย สวัสดีครับ หัวแตก หัวแตกครับผมสวัสดีครับ ตายหนึ่ง หัวแตก ยำกำมอม หัวแตกซะเอาโดลัส มาดิไอ้นี่เอาสกาไททันชาร์จอะคิดดู หัวแตกครับผม สวัสดีครับ ตายหนึ่ง ไอ้ไปกินข้าวด้วยกันไหม เรียบร้อยตอนนี้บวก49ขึ้น3ดาวนะไปกันต่อนะครับผมหัวแตกหนึ่งเม็ดเดียว หัวแตกเม็ดเดียว เจออูซี่โอ้ยไม่ใช่คิคู่ แดงแปด สวัสดีครับ หัวแตกครับผม ไปให้แดงแปด ตายหนึ่ง สวัสดีครับตายหนึ่ง อันนั้นไอคิวฟรีตายหนึ่ง หัวแตก ตายบวก41นะครับโอ้โหเรียบร้อยกับ ID นี้จาก 3,599 ไป 4,078 นะครับก็ประมาณ เกือบ500 กว่าแต้มเลยครับผู้ชมก็ปล่อยผมไว้นะครับ ID นี้ผมบอกเลยว่า เจ้าของขาย ID ด้วยนะครับ ID นี้ขาย 4,600 บาทเอ้ย 4,700 บาทประมาณนี้ราคาประมาณนี้ถ้าใครสนใจสามารถเข้ามา ซื้อ ID นี้ได้นะก็รีวิวไปให้แล้ว ID นี้ 4,700 บาทนะครับก็สำหรับใครที่คนสนใจนะก็ผมก็มาดันแต้มขึ้น4ดาวมาที่เรียบร้อยกับ ID นี้ผมบอกเลยนะสกาไททันบวกกับซองส้มผมบอกเลยโคตรก๊อตโคตร OP นะครับผมบอกเลย2เซตนี้ก็คือแบบ โคตรสุดอะเอาผมพูดเลย ก็เรียบร้อยก็ขนมสวยกับ FC นะ 5,700 6,000 ดันฟรีเช่นเคยนะ อย่าลืมทักเข้ามาในเพจนะ เพจคนติดตาม 3,500 คนเท่านั้นนะครับผม ดูเพจดีๆ เพจจริงคนติดตาม 3,500 คน ต้องดูดีๆนะ เพราะว่ามันมีเพจปลอมเยอะมากนะครับผมก็อย่าลืมเช็คดีๆ ไม่งั้นคุณจะโดนบิดตึงๆนะครับผมวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย